อ่ะอแมนด้ายินดีด้วยค่ะกับรางวัล
ค่ะยินดีด้วยค่ะนะ ขอบคุณค่ะนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ดีใจมากๆเลย
เออ
ไม่คิดไม่ฝันว่า
เมียน้อย
จะได้รางวัลนี้
ค่ะ
แล้วคือทั้งโต๊ะอะค่ะ เพื่อนๆถามว่าเตรียม speech มาไหมเตรียมคำพูดมาไหมนี่บอกว่าไม่นะเพราะปีที่แล้วก็เข้าชิงก็ไม่ได้ไม่เป็นไร
บอกเขาไปว่า
เออไม่ไม่เป็นไรหรอก
เออ นี่คือครั้งที่
แล้วพอ ครั้งที่สอง
ที่สองที่เขาชิง
แล้วเขาพอเขาบอกอแมนด้าคิดในใจตายละ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ถือว่าเป็น
ก็เลยจะรนๆนิดนึงค่ะ
ถือว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยเนาะ
ใช่เป็น รางวัลแรกในการแสดงของด้าก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่จริง ๆ คือมันตื้นตันใจมากเลยอะเพราะว่า ทุ่มกับบทนี้มาก ๆเลยค่ะ เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทาย แล้วเราก็พยายามเต็มที่ทั้งร้องไห้เอ่ยอะไรเอ่ยกว่าจะแบบเออเค้นเอาตัวละครนี้ออกมาจนได้
รัก
จริงๆมันคุ้มค่าไหมเพราะว่าตัวละครที่มันเล่นมันค่อนข้างที่โดนด่าเยอะ
อะไรนะคะ
ตัวละครเราโดนด่าเยอะ
ตัวละครที่เราเล่นอ่ะก็โดนด่าเยอะเออเพราะคนจะไปเข้าข้างพี่เชอรี่เออ
อ๋อ ก็ก็ดีนะคะ ถ้าถ้าสมมติว่าเราโดนด่าแปลว่าเราทำถึงไง
เออ
แต่ก็แอบหวั่นอยู่ช่วงนั้นว่าเดินเข้าตลาดได้ไหม
อ่า
ช่วง on ก็เป็นช่วงหน้าทุเรียนแล้วก็กลัวๆอยู่
ก็เป็น
มันดีใจไหมเพราะว่า
ดีใจอะ
ดิวเขาจิ้มมาว่าต้องเป็นอแมนด้าต้องเล่นบทเนี้ยแล้วพอเราทำถึงทำได้รางวัลอย่างเงี้ย
ดีใจอ่ะ มันมันเป็นบทที่ยากจริงๆนะคือแบบ ช่วงแรกๆคือมีทั้งร้องไห้ มีท้อ มีทุกอย่างเลยค่ะ แต่เราก็พยายามแบบเออทำให้เต็มที่อ่ะ
เออ
แล้วจริงๆมันเป็นทีมเวิร์กด้วยแหละค่ะ ทุกคนก็พร้อมช่วยพร้อม support ก็ดีใจมาก
แสดงว่าพอได้รางวัลนี้ก็เริ่มต้นในฐานะที่นักแสดงอย่างเต็มตัวได้แล้ว
ใช่ค่ะอุ้ยตื่นเต้น
พูดได้อย่างเต็มปากเรามีรางวัลการันตี
ใช่ เรามีมงเรามีรางวัลอ้า
เออ
จริงๆความความ
เอ้ยอย่ามาใจอย่ามาใจ
จริงๆความรู้สึกมันต่างกันไหมตอนรับมงกับตอนรับรางวัล
มันมันมันต่างนะคะ ก็ตอนรับมงมัน มันอีก feel นึงอะแล้วมันเราไม่มีต้องพูดอะเราก็แบบเฮ้ยตื้นตันใจ
อ่า ดีใจเออ
แต่นี้มันต้องรับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขึ้นไปพูดเลย
เราก็ต้องพูด
มันคนละ feel แต่ว่าดีใจเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นละครมากขึ้นในฐานะนักแสดง
สาธุค่ะก็
สาธุ
มาได้เรื่อยๆค่ะ
เออ
ขอบทแบบ อย่างเออแซ่บๆเลย
แซ่บๆเหรอ
อ่าก่อน